ไม่ใช่เขาเปิด เขาเอาปากกามาเหรอ
ไม่ครับ
ต้องมาซูนพี่หน่อย
วัดนั่งลงนั่งลงตอม
มาซูน มาซูนพี่ มาซูนพี่หน่อย
กลัวจังเอาไม่ยืนไม่ยืนไม่ยืนนั่งลงนั่งลงย่อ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 โอเคครับ เป็นไงสนุกไหมครับ โอ้ยว่ายน้ำตอมว่ายน้ำ
เข้าตาพี่
ระวังตกระวังตกครับ ก้มลงก้มลงครับถ้าจะขึ้นไปก้มลงครับโอเคแบบปีนแบบ adventure พี่ติวระวังครับก้มแบบนั้นเวลาล้มมันจะได้ไม่เจ็บ โอ้ปีนเดอะ adventure นะครับ
ไปเลยไปเลย มานั่งเลยมานั่งตรงนี้มานั่งตรงนี้เลย นั่ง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  หนึ่งสองสามไป
<laughs> อุ้ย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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยนั่งมานั่งมาอย่ายืนเอาตามมานี่มา นั่งหาป๊าป๊ามา
ไม่
ตามสไลด์มานี่ยาวมานี่นะ โอ้ยกั้นน้ำไหลเลย <laughs> ระวังตกหลุมมันนี่มันน้ำลึกเลยจะลองเดินก็ได้นะ ลึกมากเลยพี่เตียว
เห็นปลา เห็นปลาด้วย
เออใช่เห็นไหมจับเลยไหม
ปลาสีดำ
เหรอ
เราไม่ใช่ปลา จะเป็นเศษ
<laughs> โอ้ โอ้ยคนนั้นกินสไลเดอร์มาแล้วเอาสไลด์มาเลย
แป๊บนึงไปปฏิบัติการก่อน
เดี๋ยวระวังเลื่อนพี่เตียวก้มก้มลงโอเคก้มแบบนั้นเลยเวลาเดินน้ำตก
แป๊บนึงไอ้
<laughs>
ฟ้าฟ้า
ครับ
ถ้ามันมาจากอะไรอ่ะ
ไปนะครับ
ถ้ามันมาจากอะไร
ถ้ำเหรอก็เกิดจากน้ำไปเซาะ ก้อนหินแล้วก็เป็นโพรง ก็เลยเป็นถ้ำเลย
ไม่ใช่คนสร้างขึ้นเลย
ไม่ใช่ครับ
และก้อนหิน
มันเกิดจำ
แบบนี้มันมาจากอะไรอ่ะ
ก็เกิดจากธรรมชาติเวลาน้ำนี่ไงน้ำตกมาเรื่อยๆอ่ะน้ำก็จะเซาะก้อนหิน
อ๋อ
เนี่ยครับน้ำเห็นก้อนหินแบบนี้ก็จะโดนน้ำเซาะนะครับ
และพวก และเต่าดูจันที่เราเห็นอ่ะทำไมมันมีก้อนหินแล้วมีตรงนั้นมาหันหน้ามามันทำมาจากอะไร
ใช่ ก็เกิดจาก น้ำเซาะนี่แหละเวลาฝนตก
อุ้ยป้า อุ้ยเห็นปลาด้วย
ถ้าร้านเบิ่งปลาลื่น
มาจับไปเลย
ไหน อยู่ไหน
<laughs>
ปลาอยู่ไหนอะ
ปลาหายไปแล้ว นี่ไงเจ๊
พอแล้ว
ปลาธรรมชาติ
พอแล้ว
อ๋อครับครับครับ
เอาน้อง
มาหาปลาช่วยพี่หน่อย
น้องจะขึ้นแล้วนะพี่น้องจะขึ้นแล้วน้องขึ้นแล้วมา ระวังลื่นระวังลื่น
ตามขึ้นมาเก่าก่อ
โอเคก็จะไปเปลี่ยนชุดแล้วครับ
เป็น